ค่ะ
สวัสดีครับ
ไปไหน
ไปเที่ยว ไม่ใช่
<laughs>
ไปสนามบิน
โอเค ลืมสอนวิธีเช็คอินให้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปแนะนำที่เคาน์เตอร์อีกที เพราะยังไงเราต้องโหลดกระเป๋า
ครับ
เราบินสองคน ซื้อน้ำหนักเท่าไหร่
ยี่สิบ
จริง ๆ มันได้ต่อคนนะตัวเอง ตัวเองสิบห้า
อ่าฮะ
เขาสิบห้า สามสิบ ตัวเองยี่สิบ เขายี่สิบ เป็นสี่สิบ
อ่า
คือมันไล่แต่แต่แต่ละคนได้ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เรารู้ว่าเราจะไปไหนเนาะเรา
ลดต้นทุน
plan อ่าลดต้นทุนใช่
ก็คือประหยัดรายจ่ายเนาะ
เขาจองของเขาคนเดียวยี่สิบ
อือฮึ
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยจะสามารถถือขึ้นเครื่องได้อีกเจ็ด
อ่าฮะ
งงไหม ถ้าตัวเองจะแบกเป้หรือมีกระเป๋าลากอะที่ขนาดเขากำหนดนะ
อืม
ตัวเองสามารถถือขึ้นเครื่องได้คนละเจ็ด เจ็ดสองก็สิบสี่ใช่ป่ะ
สิบสี่โล
แล้วบวกกับอีกยี่สิบเป็นเท่าไหร่สามสิบสี่แต่รอบนี้ก็คือเราโหลดหมด
สามสิบสี่ หมดหมดเพราะว่า
เหลือกระเป๋านี้
หมดเหลือ
ขึ้นเฉยๆ
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปถึงที่สนามบิน เดี๋ยวไปดูที่เคาน์เตอร์เอกสารก็คือถ้าไม่มีอะไรเลย ในสนามบินเล็ก ๆ ที่ไม่ใช่พวกดอนเมืองสุวรรณภูมิมันยังไม่มีตู้ให้กดตัวเองตัวเองใช้แค่บัตรประชาชนได้เลย
อือฮึ อ่าฮะ
โอเค เดี๋ยวเจอที่สนามบินนะคะ
ครับ
AirAsia ที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง ขอเชิญรับการตรวจเช็คสัมภาระก่อนขึ้นเครื่องที่ห้องพักผู้โดยสารขาออกค่ะ
ไปทางนู้น
ขอบคุณค่ะ
ออกเนาะเช็คอินก็จะใช้บัตรประชาชน แล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ทำได้เลย
อือฮึ
เราเช็คอินมาแล้วไม่ให้เห็น <laughs> มันมีบัตรประชาชน เราเช็คอินมาได้เอกสารแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะเขาโหลดกระเป๋าก็จะได้ tag ติดมาด้วยเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เข้าไปตรงนู้นก็จะสแกนเนาะตัวเองต้องปลดทุกอย่างออกสร้อยแหวนนาฬิกามือถือพระเพอะ
อืม อ่า วัสดุโลหะ
ใช่เพราะเดี๋ยวเขาจะตรวจเจอ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปสแกนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในต่ออีกที เพราะว่าตรงนี้มันไม่สะดวกในการถ่ายรูปนะคะไปค่ะ
เห็นไหมครับ
หลังจากที่ปลดทรัพย์เข้ามาแล้ว
อือฮึ
ก็อย่างที่บอกเนาะเราอยู่จังหวัดเล็กที่มีสนามบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นที่รอขึ้นเครื่อง
ใช่ นี่ก็คือที่ทั้งหมด
แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นเครื่องบินเลย แต่เราต้องรอเพราะว่ายังไม่ใช่ของเราใช่ไหม ในประเทศอย่างต่ำนะตัวเอง
ใช่
ตัวเองต้องมาถึงในในสนามบินอะชั่วโมงหนึ่ง
อือฮะ
นี่คืออย่างต่ำนะ ครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีตามที่ตัวเองเข้าใจไม่ได้นะมันไม่ทัน ยิ่งถ้าเป็น
อันนี้เฉพาะที่เลยเท่านั้น
ยิ่งใช่ ยิ่งถ้าเป็นดอนเมืองสุวรรณภูมินี่คือแบบชั่วโมงเดียวนี่บางทีถ้าตัวเองติดรถติดแบบคนต่อเยอะๆอะตัว
อืม อ่าคนต่อแถวข้างนอกเช็คอินอะไรพวกนี้
ตัวเองจะไม่ทันใช่เช็คอินด้วยตรวจบัตรด้วย พอมาสแกนโลหะอีกเงี้ยวิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นจริง ๆ ก็คือถ้าในประเทศอะชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง แล้วอย่างเนี้ย <laughs> มีคนถามว่าเราไปไหนเราไปประชุมเอเปก
อืม
ทุกตั้งแต่ เอ โอ ที ก็คือการท่านกแอร์แอร์เอเชีย
อืม อืม
ทุกสายการบินประกาศมาเลยว่าให้ในประเทศไปถึงสนามบินอย่างน้อยสองชั่วโมง
อืม ก็คือเพิ่มเวลาขึ้นอีกจากปกติ
ใช่ เพราะเขากลัวเหมือนยกเลิกปิดเที่ยวบินหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือเนี่ย แต่คือเราก็มารอก่อนตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้ห้า สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ใน boarding pass ที่เขาเช็คอินมาจะระบุเลยว่า เขาจะต้องมาถึงเนี่ย เพื่อมาโหลดกระเป๋าไว้อย่างน้อย สิบเอ็ดโมงสิบห้า
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้เราโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เราก็รอเครื่องมา แล้วก็ boarding time ก็คือเรียกขึ้นเครื่องอ่ะ ก็คือ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ
อืม
ก็เดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องอีกที ซึ่งตอนนี้ของเรายังไม่มา น่าจะต้องรอให้นกแอร์ขึ้นก่อน
ใช่น่าจะเลทกว่าเวลานี้นิดหน่อย
ใช่ โอเคครับ
สวัสดีค่ะประกาศเตรียมตัวขึ้นเครื่องของสายการบินนกแอร์เที่ยวบิน
งั้นก็ เดี๋ยวเจอกันอีกที ไม่รู้ตอนไหนเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะเดินไปคุยเรื่องขั้นตอนต่อไป
ที บีบีสามเจ็ดสาม บีบีสามเจ็ดสาม เครื่องจะออกเดินทาง
โอเค
ตอนนี้สักครู่เดียว
ไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง ณ ประตูทางออกหมายเลขหนึ่งณประตูทางออกหมายเลขหนึ่งเพื่อปฏิบัติตามมาตรการรักษาความ
แสดงว่านกแอร์เลยขึ้นเครื่องซึ่งเราไม่ได้ไปนกแอร์นะวันนี้
อือฮึ
ปลอดภัย ขอความกรุณาท่านผู้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เขาก็จะเรียกขึ้นเครื่อง
ใช่ เขา
ตามแถวที่นั่ง
เขา แบ่งเป็นโซนหนึ่งสองสาม
อือฮึ
อืม
ของเราแถวที่สิบเก้า
โซนสามโน่นเรียกแล้ว
เรียกแล้ว ป่ะ เราค่อยขึ้นก็ได้เนาะ
เราก็จะขึ้นท้ายๆหน่อยเพื่อได้เก็บภาพบรรยากาศ
<laughs> ใครเก็บ
ตัวเราก็จะดูเราก็จะมีการดูที่นั่งกับบัตรแล้วก็หน้าเราถ้าตรงก็เชิญถ้าไม่ตรงก็
ถ้าหน้าตัวไม่ตรงล่ะ
รอก่อน รอก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
<laughs> นกแอร์เทค เห็นไหมอ่ะ
เราจะขึ้นแล้วอืม
เดี๋ยวนี้ตัวยังหูอื้อตอนขึ้นเครื่องอยู่ไหมอะ
ก็ยังเป็นตลอด
วิธีแก้
นะ
แก้อาการหูอื้อตอนขึ้นเครื่องทำอะไรได้บ้าง
มันมี มีหาวพยายามหาวเอา
อือฮึ
แล้วก็กลืนน้ำลาย
อือฮึ ถ้ามีลูกอมเล็กๆจริงๆมันมันหลักเดียวกันกับการกลืนน้ำลายเนาะ
นะ ก็อมแล้วก็กลืนไป
เคลียร์หูด้วยนะจ๊ะ
อืม
ลมจะเหลือถึงเราไหม
น่าจะไม่
<laughs> น่าจะไม่ เดี๋ยวคนซาแล้วเราจะเดินขึ้นเครื่อง เดี๋ยวเราถ่ายภาพบรรยากาศตอนเดินขึ้นเครื่องให้ดูอีกทีนะคะ
อืม อืมก็จะไหลไปเรื่อยๆเนาะ
ฮัลโหล
ฮะ
ตรวจบัตร ตรวจ boarding pass เนาะ ที่เราเช็คอินมาแล้ว ของเราจะเป็นกระดาษจะไม่เหมือนคนอื่นหน่อยนึง แดดส่องหน้า แล้วก็ออกมาแล้ว ถ่ายรูปแดดจ้าๆหน่อย โอเค <laughs> กระเป๋าเขาพาดก่อนเหรอ เขาให้เราขึ้นบันไดไหน
บันไดหลัง
โอเค ไปถึงก็ดูตำแหน่งมันจะเป็น
เพราะ
A B C
อ่าฮะ
D E F สิบของเราสิบเก้า A B
สิบเก้าเอ
ตัวเองต้องนั่ง B จริงๆเขาห้ามสลับ
อะไร
นี่นะคะ แยกเป็นหลังกับนี่แต่ถ้าเป็นอย่างที่เขาบอกเนาะ
อืม
ดอนเมืองสุวรรณภูมิมันจะมี shuttle bus
ใช่
มีรถบัส ให้เรา ให้ถือร่มให้น้องหน่อย ก็ ที่บอก สิบสี่ กิโลนะคะ เป้ก็ได้ กระเป๋าลากก็ได้ กระเป๋าหิ้วก็ได้ กระเป๋าถือก็ได้ ใครค่ายแบบไหนเอาแบบนั้นเลยนะ เราไม่มีเพราะเราโหลดหมด <laughs> เป็นห่วงตัวเองอยากให้ตัวเองเดินสบาย ดีไหม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะติด ตรงนี้นิดนึง โอเค เจอกันข้างบน ไม่เจอกันข้างบนก็เจอกันตอนรับกระเป๋าทีเดียว บ๊ายบายค่ะ
แล้วยัง
เอาแล้ว <laughs>
โอเค นี่นะคะ ก็จะมีก็เสียบแค่นั้น
เวลาปลดล่ะ
แล้วก็ดึงแหเวลาปลดก็ยกขึ้น แล้วก็ดึง เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวอ่ะ
ปลอดบุหรี่กรุณางดสูบบุหรี่รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าภายในห้องโดยสารและในห้องน้ำตลอดการเดินทางครับ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign is now off. For your safety, we suggest that you fasten your seatbelt whenever you are seated. Please be reminded that all AirAsia flights are non-smoking flights. Smoking is forbidden anywhere on the aircraft, including the toilets and the aisles. All forms of smoking, including e-cigarettes in the toilet, will trigger an alarm and may result in a fine. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติครับ อีกสักครู่เราจะให้บริการท่านที่สำรองอาหารล่วงหน้า กรุณาเตรียมบัตรโดยสารเพื่อแสดงแก่พนักงานต้อนรับครับทางนี้เราจะให้บริการตามลำดับหมายเลขที่นั่งบนบัตรโดยสาร หากท่านได้มีการเปลี่ยนแปลงที่นั่ง กรุณาแจ้งพนักงานต้อนรับเพื่อรับบริการครับ และในลำดับถัดไป เราจะให้บริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ท่านสามารถเลือกชมรายการสินค้าจากเมนูในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านสำหรับการชำระค่าสินค้า ท่านสามารถใช้เงินสดในสกุลต่างๆ โดยเงินทอนจะเป็นเงินสกุลบาทเท่านั้น และเพื่อความปลอดภัย กรุณาระมัดระวังในขณะที่ท่านกำลังรับบริการอาหารและเครื่องดื่มร้อนครับ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, we will begin with the distribution of pre-booked meals. Kindly prepare your boarding pass for verification. Please identify yourself to the cabin crew if you have changed your seat during flight, as all pre-booked meals will be served according to your original seat number. The in-flight sales of food and beverages will be Carried out shortly. Kindly refer to the menu to assist in making your purchase. For your information, we accept major currencies. However, the change will be in Thai baht. And as a safety reminder, please be mindful when the cart is passing through the aisle and do take extra precaution when hot beverages and cup noodles are being served. Thank you.
ถ้าเหงาตอนนั่งเครื่องบินจะทำยังไง เอ๊ย ไม่ใช่ ถ้าหิว
อ๋อ ในนี้เขาจะมีเมนูอาหาร ให้ส่องก่อนนะครับ ส่องก่อนว่าอยากได้อะไร อ่า ประมาณนี้ แล้วก็
แอร์ก็จะเข็นมาค่ะ
ถึงเวลาแอร์ก็จะเข็นมาแล้วก็ถามเป็นเมนูวันวันนี้มีข้าวกะเพราไก่ มีข้าวไก่ญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ย
แต่ถ้าตอนเรา book อะค่ะ
ก็นำเลย
เราก็สามารถระบุมาได้เลยเหมือนกัน
ใช่ว่าจะเอาเมนูไหน
อันนี้เราบอกไว้สำรอง แต่เราเดี๋ยวเรามีภารกิจที่ต้องไปกินเนาะ
ใช่
เจอกันข้างล่าง
ครับโดยสารครับของกัปตันครับยินดีต้อนรับสู่ท่านบนเที่ยวบินสามห้าสี่สาม
กัปตันพูด
และการบินไทยสวัสดีครับครับ
ถึงไหนแล้วคะ
อืมถึงดอนเมืองแล้วครับ
โอเค ก็ขากลับต้องนั่ง shuttle bus กลับเนาะ รอลงนะจ๊ะ พอนั่ง shuttle bus มาถึงนะคะ เราก็ดูป้ายที่ว่าไปรับกระเป๋า ถ้าอยากเข้าห้อง
ไฟ
อ่า ป้ายสีเหลืองนี่นะ ถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็คือเข้าตรงนี้ วิธีการดูก็คือดูว่าเรามาจากอะไร
อ๋อ
แล้วดูสายการบิน ดูจังหวัด นึกออกใช่ปะ เนี่ยก็จะมาไล่ดูว่าของเราจะอยู่ไหน ทีนี้เดี๋ยวพอดีมีลุงมาแล้วหลานอยู่ข้างนอก เดี๋ยวตัวเองจะรอรับกระเป๋า เดี๋ยวเขาอยู่ข้างหน้ารอ เขาไปดักคุยกับขิมแป๊บนึง เนี่ย
ครับกระเป๋า
ก็จะเห็นเป็นไฟ เห็นปะ นกแอร์จากไหนไปไหน เราก็ต้องหาคำว่า
AirAsia
AirAsia อันนี้อุดร
ภูเก็ต
นี่นะคะ สิบห้า คืออุดร อันนี้ไทยไลออนแอร์ มองไม่เห็น <coughs> แล้วก็เดี๋ยวออกไปทางนั้นนะ โอ้ กับช่องสิบตัวเอง ช่องสิบลุงชัยไปแล้ว ทันเจอขิมไหมอ่ะ
ไม่รอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ลุงชัยเดินไปแล้ว
ก็คือของยังไม่มาเลย
ใช่ ของยังไม่มา เอานี้ให้เขาไหม เดี๋ยวเขาไปดูหลัง โอเค ตัวเองมีกระเป๋าเดินทางแล้วก็มีเป้ เจอกันตรงนี้นะ
ไงขับมาเองเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ถาม ก็หลังจากทิ้งตัวเองรับกระเป๋า
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฝากกระเป๋าก่อนเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่มะรืน พรุ่งนี้เรา free day หนึ่งวันใช่ปะแล้วก็มะรืนเราจะบินแต่เช้า
ใช่ อือฮึ
ทีนี้ก็คือเราจัดกระเป๋ามาแล้วแหละว่าเราจะอยู่เนี่ย โดยใช้เป้ใบนี้ จะฝากไว้ที่สนามบินเลย สนามบินจะมีสอง terminal ขาไป terminal หนึ่งขากลับ terminal หนึ่ง งงไหม เหมือนหนึ่งอาคารสองอาคารอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวขากลับพอเราข้ามมาจากอมารีอ่ะเราจะต้องเดินมารับที่นี่ก่อน
เอาวันนี้ก่อนแล้วค่อยไปอีกทางหนึ่ง
ใช่ไป terminal หนึ่ง จริงๆพอเรามาจากอมารีอ่ะเราจะอยู่ terminal ที่ต้องขึ้นเช็คอินอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้เราถือว่าเราสะดวกเนาะจะได้ไม่ต้องแบบ
อ๋อ ไม่ต้องพะคนไปคนมา
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าถ้าจะฝากกระเป๋าที่สนามบินดอนเมืองทำยังไง หิวยัง
แล้ว
เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ตรงหัวมุมนี้เลย ขอโทษค่ะ ตรงนี้นะ อยู่ใกล้กับ เอ ที เอ็ม อยู่ใกล้กับการบินขึ้นไป สวัสดีค่ะ เปิดปิดหกโมงไม่ทัน ฝากไม่ได้
โอเค
ไปฝากนนท์ได้ไหม
อาไม่เป็นไร
<laughs> บินหกโมงต้องมาเอาตอนตีห้า แล้วแล้วข้างบนก็เหมือนกันใช่ไหม อ๋อ งั้นไม่มีเนาะ
เออไม่มีขอบคุณครับ
งั้นพี่ไปฝากเนาะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกตามนั้น
อันนี้ความรู้ใหม่ เอ่อ ถ้าเขาจำไม่ผิดตัวเองเราเคยทำก่อนโควิดอ่ะ มันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อะฮะ
มันรับฝากยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ตอนนี้ถ้าถามเขามันน่าจะเป็นจาก
อ๋อ
security พี่สวนกับพี่บัม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว ไปกินไปกินข้าวก่อน แล้วก็ ไปฝากกระเป๋าน้อง เดี๋ยวโทรหาน้อง
อืม
หรือไม่งั้นก็โทรตามน้องมารับกระเป๋า
ได้ไหมครับ?
<laughs> ได้มันจริงๆน้องมันนะ น้องบอกว่าพี่มาถึงแล้วพี่บอกเดี๋ยวผมมารับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาพาไปกิน แต่เมื่อกี้ที่เดินมาให้รู้ว่าที่สนามบินมีฝากกระเป๋า
ที่ฝากกระเป๋า
แต่เราไม่ได้เพราะไฟเราเช้ามาก เขายังไม่เปิด เราจะเสี่ยงตกเครื่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน ตรงนั้นนะคะ ทางที่เวลาเราออกมาแล้วก็ซ้ายก็คือจะถึงเลย แล้วเดี๋ยวระหว่างทานข้าวเดี๋ยวเขาโทรประสานงานน้องอีกทีนึง แล้วก็เมื่อกี้เขาเห็นป้าย shuttle bus ปกติออกมาใช่ปะมันจะมี shuttle bus ตรงเนี้ยตอนนี้ก็ไม่มี shuttle bus แล้วไปอยู่ประตูหก
เขาให้ไปขึ้นประตูแปดหรือเปล่า
ประตูหก
เห็นป้ายว่า
ก็เลย แต่ก็นั่นแหละเนาะ หลวงพ่อว่าไงนะ ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างเป็นอนิจจัง
อาไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
เหมือนอย่างนี้ที่ว่าจะฝากกระเป๋าก็ฝากไม่ได้ ไม่ต้องลากไปเนาะ ฝากนนท์เนาะเนาะ ไม่ต้องลากไปไหมฝากนนท์เนาะ
เราต้องเดินทางเข้าไป อ้อมเข้าอ้อมออกไหมอะ? โดยกระบวนการ
วันนี้ ไปหาหมอ
เออ แล้วก็ไปหาต่าย
ไปหาอาจารย์ยุ้ยไปหาอาจารย์ยุ้ย ไปกิน
อืม
แล้วก็ไปหาต่าย นึกออกใช่ป่ะ แล้วก็จริงๆพรุ่งนี้ฟรี แล้วค่ะอีกวันหนึ่งอ่ะ ก็คือจริงๆเรามีน้องมา เราเอาเอาของมาด้วยได้ แต่ไปหาน้องไปฝากนนท์เนี่ยเนาะ
เราต้องมาพักกับก่อน ก่อนที่ว่า
ก่อนบินอยู่แล้ว โอเค พอออกมานะคะ เลี้ยวซ้าย ก็จะผ่านร้านรวงต่างๆ ก็ยังหวังว่ายังเป็นร้านเดิม แต่เห็นกาแฟดาวกาแฟเลยไม่แน่ใจ นี่นะ จะอยู่ตรง ตรงนี้ โอเค ยังอยู่เหมือนเดิม นั่งกินตรงนี้ได้
เขาบอกว่ามา
จะมีเป็นข้าวกล่องค่ะตัวเองลองดูเลยตัวเองกินอะไร ราคาไม่แพง
อ่า อ่าไม่
ตัวเองเอาอะไร เอาชีสไว้ตรงนั้น
ส่วนมากของเราจะเป็นเจกับมัง
น้ำพริกผัดหมู น้ำพริกเผา
อ่ารายการถ้าว่าลูกค้าสั่งถ้าระบุมาได้เลย แต่ต้องมีขั้นต่ำ
อุ่นให้ร้อน
เพราะว่าเราจะไม่ทำแบบกล่องสองกล่อง
ได้ได้ค่ะลูกอุ่นทานนี่ช่วยอุ่นเยอะหน่อยนะลูก อุ่นให้นานนิดนึงค่ะ
ค่ะ อ่าถ้าห้ากล่องขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเอากลับบ้านด้วย
ตัวเองกินอะไร
ทานนี่ไหมคะ อ่า
ฮะไม่ไม่ไม่อันนี้กลับบ้านลูก
ถ้าที่นี่จะรับ
อันนี้เอากลับบ้าน
เมื่อก่อนจะรับ
กล้วยจับคั่วไก่
เดี๋ยวเราเจอกันตอนกินข้าวนะ
เอ้ยไม่ใช่ดิก๋วยเตี๋ยว
แผนเปลี่ยน ใช่ มา Terminal หนึ่ง มาทาง มาไปชั้นสามก็ได้ไปชั้นสองก็ได้เพื่อมาทางเชื่อมเนาะ เข้าโรงแรมอมารี ตรงเนี้ยถ้าตัวเองจะเข้าเมืองไปจตุจักรไปอะไรอะตัวเองลงตรงนี้ได้เลยจะเป็นป้ายรถเมล์แต่นี่เราไม่ไปเราจะไปทางเชื่อมก่อน เดี๋ยวเราจะไปที่พักเราที่เวลาเราไปเมืองนอกหรือไปไหนที่จะต้องเดินทางเช้า
เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบิน
ๆก็ไม่เนี่ยอันนี้ใกล้กว่า <laughs> อมารีเดินมาก็ถึงเลย มาใช้สถานที่เขาด้วยนะเนี่ย จริงๆก็คือเป็นของน้องที่รู้จักกัน ห้องใหม่ไว้ใจได้ไม่มีประวัติ เดินทางเชื่อมก่อนนะคะ พี่วินก็ได้พี่วินวันนั้นเราเท่าไหร่นะสิบสิบห้ายี่สิบบาท บอกไปซอยสรณคมสิบนะคะ เช็คอินโฮสเทล เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
แท็กซี่
ขึ้นแท็กซี่ค่ะ